สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะครับที่นี่ร้านวุฒิ นนทบุรีครับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นเลยนะฮะวันนี้จัดให้หนึ่งคันนะครับรีวิวประกอบการขายเจ้า Yamaha DX ร้อย ครับคันนี้เอกสารครบทะเบียนแท้โอนขนส่งที่สำคัญเลยนะฮะผมซื้อตรงจากชื่อเจ้าของในเล่มครับภาษีค่าต่อเพียงหนึ่งปีเท่านั้นครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยซีซีครับเพื่อนๆครับสองจังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศแกนเกียร์และแกนสตาร์ทไม่เชื่อมนะฮะอ่ะลองทดสอบครับ ทดสอบเครื่องยนต์ นี่ ดูรอบเดินเบานะฮะนิ่มๆเนียนๆเลย นะฮะ เฮ้ ตามครับเราให้เพื่อนดูสภาพโดยรวมรอบๆคันหน่อยนะฮะ คันนี้รถทำสีมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับเป็นสีส้มนะครับนี่ ตรงตามเล่ม นะครับท่อเดิมนะฮะแกนไม่เชื่อมนะครับผม วงล้อหน้าวงล้อหลังแบบเดิมนะฮะเป็นขอบสิบแปดตามแบบฉบับของเขาเลยนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่หารถเอาไว้ขับเล่นไม่จุกจิกคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับระบบไฟติดครบนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวนะฮะแต่ใช้ไฟจากเครื่องยนต์ระบบไฟคันนี้เป็น CDI นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตทำการสตาร์ทอีกหนึ่งรอบนะครับเบรกดีครับดีครับเพื่อนครับนี่ ไฟท้าย ไฟหน้า ไฟสถานะขึ้นนะฮะ อันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับผม นะฮะ รอบเดินเบาดีครับคันนี้ ระบบ สองที ใช้งานได้คาบูดีเดินเบาดีนะฮะรถคันนี้ไม่ต้องผสมถังครับสะดวกต่อการใช้งานนะฮะ auto lube สองที ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับมีตาแมวบอกเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่หารถเอาไว้ขับเล่นอยู่คันนี้ผมแนะนำครับราคาเบาๆครับเพื่อนๆครับเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้นภาษีค่าต่อเพียงหนึ่งปีครับรายละเอียดเพิ่มเติมและเบอร์ติดต่อผมและ ไอ ดี Line ใช้อันเดียวกันเลยนะฮะด้านล่างนี้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง ครับที่นี่ร้านวุฒิ นนทบุรีครับสวัสดีครับ